สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ที่แปลงถั่วฝักยาวนะครับ ช่วงนี้ประมาณ7 โมงนะครับ วันนี้ก็จะมีสาระ ดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เช้าๆนี้ผมก็จะมา เอา เถาขึ้นเอาถั่วขึ้นค้างนะครับเพราะช่วงนี้เขาก็แขนงเขาก็ จะเลื้อยลงมา ทุกวันนะครับ เราก็จะ มาเอาเถาของเขาเนี่ยแหละครับขึ้นค้างนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้ถั่วฝักยาวให้มากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการทำถั่วฝักยาว เมื่อเรารู้ อายุของเขาแล้วเราก็สามารถที่จะคอนโทรลหรือสามารถที่จะ ดูแลเขา ให้ได้ ผลผลิต นะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ อายุเขากี่วันกี่สัปดาห์นะครับ เขาจะมีช่อดอกนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้นะครับ ก็ เพื่อนๆไม่ได้ทำก็ เป็นความรู้นะครับ รู้ไว้ ใช้บ่าแบกหามนะครับ ก็มาศึกษาไปพร้อมๆกับผมนะครับ เพื่อ เรามีโอกาส เราอยากทำ ก็จะได้ ดูแลเขาอย่างถูกวิธีการ ถูกต้องนะครับอันนี้ไม่ใช่วิชาการนะของผมนะครับเป็น จากประสบการณ์ที่ผมทำนะครับ เราได้ ทดลอง ได้ทำสถิติว่ากี่วัน ถั่วฝักยาวที่เราปลูกนี่นะครับ เขาจะมีช่อดอกนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ที่ เขาจะมีช่อดอก ที่เราจะมองเห็นช่อดอกของเขานะครับเพื่อนๆ อย่างนี้นะครับ นี่ก็ขึ้นช่อดอกแล้วนะครับอันนี้มีช่อดอกแล้วนะครับ นี่นะครับตามข้อต่างๆนะครับ เขาก็เริ่มมีช่อดอกแล้วนะครับ อายุถั่วฝักยาวที่จะมีช่อดอกนะครับคืออายุ 34-35 วันนะครับ30 วันนี้ยังมองไม่ออกนะครับ แต่ 34-35 นี่เขา ช่อดอกเขาก็จะมองเห็นชัดขึ้นนะครับ นี่นะครับตามข้อต่างๆเขาก็จะมีช่อดอกมาแล้วนะครับ ถั่วก็ขึ้นค้าง ประมาณเม็ดกว่านะครับ เม็ด60นะครับช่วงนี้นะครับ30 กว่าวัน 34-35 วันนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับที่มีช่อดอกนะครับ การใส่ปุ๋ย เพื่อที่จะเร่ง ดอกนะครับ ให้ขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงนะครับแล้วก็ ใส่ ในช่วงนี้นะครับช่วง31 32 วันนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เขา เริ่มจะมีช่อดอกแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าเราไปเพิ่ม ปุ๋ยดกให้เขานะครับ ถ้าจะใส่ปุ๋ยดกก็คือในช่วงอายุของถั่ว 34-35 วันนี่แหละครับ เราก็จะได้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ และทำให้ ไม่หลุดร่วงนะครับ ให้ดอกเขาจับ ไม่หลุดร่วงนะครับ เราก็จะได้ผลผลิต เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ในช่วง 33 34 35 วันนี้นะครับใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่วิชาการนะครับอันนี้คือ ผมได้ลองทำมาแล้วนะครับ ก็เป็นความรู้ จากประสบการณ์นะครับ ที่ทำมานะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับที่มีช่อดอกนะครับ การใส่ปุ๋ย เพื่อที่จะเร่ง ดอกนะครับ ให้ขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงนะครับแล้วก็ ใส่ ในช่วงนี้นะครับช่วง31 32 วันนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เขา เริ่มจะมีช่อดอกแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าเราไปเพิ่ม ปุ๋ยดกให้เขานะครับ ถ้าจะใส่ปุ๋ยดกก็คือในช่วงอายุของถั่ว 34-35 วันนี่แหละครับ เราก็จะได้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ และทำให้ไม่หลุดร่วงนะครับ ให้ดอกเขาจับ ไม่หลุดร่วงนะครับ เราก็จะได้ผลผลิต เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ในช่วง 33 34 35 วันนี้นะครับใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่วิชาการนะครับอันนี้คือ ผมได้ลองทำมาแล้วนะครับ ก็เป็นความรู้ จากประสบการณ์นะครับ ที่ทำมานะครับ เขาก็มีช่อดอกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็นำสาระดีๆเกี่ยวกับการ ปลูกถั่วฝักยาวมาฝากเพื่อนๆนะครับคงจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับเพื่อนๆหรือ ท่านใดที่จะทำถั่วฝักยาว นะครับมือใหม่นะครับการใส่ปุ๋ย เร่งดอกนะครับให้ขั้วเหนียวนะครับก็ใช้ ถั่วฝักยาวนะครับก็ใส่ในช่วง 34-35 วันนะครับในช่วง30 กว่าวันนี่แหละครับเพื่อนๆใส่ได้เลยนะครับ มันก็จะได้เพิ่ม ผลผลิต นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนหรือปุ๋ยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชม ในช่องเกษตรผสมผสานปฐมพรชาแนลนะครับ วันนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ย เร่งดอก ผลนะครับให้กับถั่วฝักยาวนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม